โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นจี้พวกฮาโลวีนละกัน ก็เป็นเอาเอาพวกจี้เก่ามาย้อมสี แต่ที่ย้อมสีคือดีก็คือ มันย้อมสีเป็นตัวเติมเว้ยทุกคน <laughs> คือเป็นตัวที่เราเติมเงินเปลี่ยนนั่นเองนะครับ อ่านี่คือข้อดีเลยที่ที่ใครยังไม่มีแล้วแบบอยากจะหาจี้ไว้อะแล้วแบบคุณไม่ต้องเสียเงินน่ะ เสียเงินเติมแล้วเปลี่ยนเป็นตัวที่ดีกว่าอย่างเช่นรองเท้าโล่แดงอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะ เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ อ่ะ เนี่ยมันก็มีจี้พวกเก่าๆที่ย้อมสีมานะครับ นี่คือดีเพราะว่ามันเป็นตัวเติมมาให้ไง เราไม่ต้องไปอ่าเสียเงิน แปดสิบเก้า บาทเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นตัวที่ดีกว่าเหมือนเหมือนพวกอันก่อน อย่างเช่น อ่า อย่างเช่นเป็นรอย อ่า นี่เป็นตัวเติมเลยนะครับ คือ แปดสิบเก้า บาทนะครับ คือเป็นจี้ฮาโลวีน คือดีมากนะครับ อ่า ตรงนี้คุณ ถ้าใครยังไม่มีรีบทำไว้เลยพวกเนี้ย เนี่ย สามจี้เนี้ย คุณไม่ต้องเติมเปลี่ยนสีเลยอ่ะ อ่ะ หนึ่งนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า สอง รองเท้าโล่ สาม เพนบอร์ด นะครับ คือ สาม จี้นี้คือเป็นตัวเติมทั้งสามเลยเนี่ย รองเท้าโล่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า เพนบอร์ดก็เป็นตัวไอเนี่ย ตัวไอ้นี่เลยอ่ะ เออ เนี่ย ตัวที่ ตัวที่ ตัวเติมอ่ะ ตัว ตัวเราเสียตังค์ แปดสิบเก้า อ่ะ อ่า คือดีตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่า สปริงไดโนต้องเติม เพราะสปริงไดโนไม่น่าจะได้เติมเนาะ อ่า นะครับ ก็คือใครที่ยังไม่มีอ่ะ ทำไว้เลย ไม่ต้องเสียตังค์ แปดสิบเก้า บาท คือคุ้มแน่นะครับ ตรงนี้ <laughs> ที่คุณไม่ต้องเสีย แปดสิบเก้า นะครับ จี เอ็ม แม่งแบบชอบแบบทำแบบหักมุมอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรของมันวะ ผมก็บางทีก็งงเหมือนกันนะ แบบ ตัวนี้ไม่เติม ตัวเก่าเติม อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ นะครับ ใครที่ไม่มีจี้ไหนรีบทำไว้เลยนะ สามจี้นี้นะครับ ไม่ได้เสีย แปดสิบเก้า บาทนะครับผม อ่ะ รีบทำไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันดีกว่านะครับ ว่าเรามีเพชรอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย เพชรเนี่ย เราจะปิดไปกี่จี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยว่าผมจะปิดไปทั้งหมดกี่จี้นะครับ สิ่งที่อยากได้ก็คือต้องสามจี้หลักนี้อยู่แล้วนะครับ นี่อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้ารองเท้าโล่นะครับ ค่าในนี้ผมว่าถ้าในนี้จี้สามจี้นี้ถ้าให้เลือกสามอัน แนะนำรองเท้าโล่ก่อน อันหนึ่งอันรองเท้าโล่ สองเพนบอร์ด แล้วก็สามอุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้ามาผมว่าเรียงลำดับตามนี้ แล้วนอกนั้นก็สปริงไดโนกับหมวกเกี้ยวก็ไม่มองข้ามมันไปเหอะนะครับ ไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะครับ อืม แต่ว่าชิ้นส่วนหาแตกต่างกันปะ หา อ๋อ ถ้าอันนี้ต้องใช้ A บวกสามอัน แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ต้องใช้ A บวกสองอัน อ๋อ โอเค ผมคิดว่าน่าจะยากอยู่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มมาเลยดีกว่านะครับผม ทุกคน มา มา มาดูกันนะครับว่ามี เจ็ดพันเก้าร้อย นี้จะปิดไหม <laughs> หรือจะไม่ปิดสักที่นะครับ อืม เฮ้ย โอ้โห แม่งได้ A นึกว่าได้ A บวก โอ้ย อะไรกันครับนี่เอาที่เต็มแล้วเหรอ ไวจัง อ๋อ เราไม่ได้ขยายช่อง เดี๋ยวเราขยายช่องกัน อ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราสักประมาณตีไป เจ็ดพันแปด แล้วกันนะครับ เราเปิดประมาณ เจ็ดพันแปด แล้วกันนะครับ อ่ะ อื้อหือ ไม่ได้วะ เอ บวก โอ้โห ไม่ออก ขอ เอ บวกหน่อย อื้อหือ แต่คือมันดีจริงนะ เราไม่ต้องเสียตังค์ แปดสิบเก้า อ่ะ นะครับ ใครที่ยังไม่มีจี้ไหนก็รีบๆไปจัดซะนะครับ คุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะ ไม่ต้องเสียตังค์ แปดเก้า แต่ยังไงก็ต้องเสียเพชรอ่ะ <laughs> เออ แต่ แต่คือยังไงเสียเพชรก็ดีกว่าเสียตังค์อ่ะ นะครับ อืม รู้สึกว่า จี เอ็ม ยังเมตตาดีนะ แม่งไปทำฮาโลวีนมาอีกแล้วแม่งไป <laughs> ไป ไปทำ แปดสิบเก้า มาให้เติมเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ ดีนะมันแบบให้เป็นนะเนี่ย ก็เหมือนอีเวนต์ว่า อ่า อาชาอีโวนั่นแหละ คือคนที่เติมไว้แม่งเติม สองเก้าเก้า พอมาเป็นอาชา อ่า อาชาอีโวแม่งไม่ต้องเสียตังค์อะไรประมาณนี้ ก็เหมือนกัน พอเปลี่ยนมาเป็นพวกฮาโลวงฮาโลวีน อ่ะ คุณไม่ต้องเสียตังค์ แปดสิบเก้า บาทเพื่อเติมเปลี่ยนสีอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันก็มีดีตรงนี้หรือใครจะแบบรอแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมก็ ก็ ก็นานอยู่นะ ถ้ามันกว่ามันจะทำออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีมันทำออกมามันเป็นจี้ที่เราไม่ต้องการด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อืม แต่อย่างที่บอกว่าแหละ ใครที่ยังไม่มี สาม จี้นี้ผมว่ารีบไปจัดเลย คุณไม่ต้องเสีย แปดสิบเก้า นะครับผม อืม ดูดิแม่งไม่ออกเลยวะ อะไรของมันวะ อือหือ อืม อ่ะ โอเอ บวกมา โอ้โห ไม่ ไม่ได้เลยเหรอ อ่ะ ได้ A บวกมาอีกหนึ่งนะครับ น่าจะได้มาสามชิ้นแล้วมั้งตอนนี้ สามหรือสี่ ได้สามหรือสี่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกรองเท้าโล่ไม่ต้อง ต้องใช้ ต้องใช้กี่อันนะผม ใช้สี่อันปะ ใช้สี่อันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะต้องใช้สี่อันอ่ะ อืม ต้อง ต้องใช้ S สี่อันนะ ไม่ใช่ใช้ A บวกสี่อัน A บวก อ่า โอเค มาห้าแล้ว A บวก อ่า หกครับ ตอนนี้ แต่ผมว่าได้อันเดียวก็น่าจะพอนะ เพราะว่าถ้าจะเอาสองอันผมว่าคง คงเพชรคงไม่พอนะครับ ผมคิดว่าประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวมาดูว่าว่าเอาอันนึงเนี่ยคือหมดเพชรไปเท่าไหร่ นะครับ แต่แต่ก่อนผมหาก็คือหมดห้าหกพันเลยนะไอ้พวกเนี้ยนะครับ คือหมดห้าหกพันเลยนะ เอาพวกรองเท้าลงรองเท้าโล่อะไรอย่างเงี้ย แต่จำได้ว่าตอนนั้นรองเท้าโล่เติมเปล่าวะ อืม เติมหรือมันแจกวะ ตอนนั้นรองเท้าโล่เลือดผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าได้เติมหรือว่าได้ได้มันแจกนี่แหละ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือแจกอันนึงแล้วก็ต้องเติมด้วยนี่แหละ ประมาณนั้นอ่ะ เออ คือมีแจกอันนึงมั้ง แล้วก็นอกนั้นก็ต้องเติมเอา ถ้าจะเอาให้มันครบทุกอันอะไรประมาณตอนนั้นมาสามสี่อันอ่ะเออ น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ อืม ผมเลยไม่ได้เสียตังค์ตอนนั้นน่ะ ที่รองเท้าโล่เลือกเอาอันเดียวพอ เปลี่ยนสีอันเดียวพอ อืม มาหน่อยเพื่อน เอบวก หืม เอบวกได้กี่อันแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมสุ่มให้ได้อีกอันนึงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปดู เอบวก เรามีเพชรเท่าไหร่วะ แปดพันหรือเก้าพันแล้วผมลืมแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ว่ามีเพชรเท่าไหร่แล้วลืมแล้วเดี๋ยวพูดไปผมลืมแล้วเนี่ยผมมีเจ็ดพันเอ้ยผมมีแปดพันหรือเก้าพันวะ เอาช่างหัวมันเถอะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยไปตีเอากันเองแล้วกันนะ ผมลืมไปแล้วเมื่อกี้แม่งเพิ่งตื่นได้ไง ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ผมเพิ่งนอนตื่นได้ <laughs> แม่งลืมลืมไป โอ้มันไม่ได้ A บวกเลยว่ะ อะไรมาขายอ่ะในร้านค้าลึกลับอ่ะดูดิ อะไรวะ ไม่เห็นขึ้นด้วย มาขายอะไรของมึงเนี่ย A บวก โห โอ้โห ไม่ได้เลย ไปต่อ ไปต่อ ขอ A บวกหน่อย A บวกมาหน่อยเพื่อน A บวก อื้อหือ โถ ไม่ได้เลยครับ A บวกมา เงียบกิ๊บ <laughs> ขอ A บวก โอ้โห แม่ง A บวกไม่ออกเลยหลังๆมาเนี่ยครับ อะไรกันวะ มันได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะครับ มันได้กี่ชิ้นละ ได้มาหกชิ้นเองเหรอ ทำไมน้อยจัง <laughs> ทำไมน้อยจัง อ๋อ เออ paint board ใช้แค่สามเองเว้ย นะครับ เฮ้ย paint board น่าเอาเนี่ย ใช้แค่สามอันเองอะนะครับ แต่ว่ารองเท้าโล่ใช้สี่นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้าใช้สี่อันนะครับ เฮ้ย เอาหน้าเอาอยู่นะ paint board ก็น่าเอานะครับ ได้ใช้บ่อยอยู่ เอาไปเล่นกับอาชงอาชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่มีอาชาอย่างเงี้ย เอาไปเล่นกับอาชา เซตป้ายทรงป้ายสีอย่างเงี้ยนะครับผม อืม paint board เนี่ยคือดีเลย ไปไปต่อนะครับผม แม่งสี่พันละ เหลือเพชรเหลือสี่พันละ โดนไปเท่าไหร่วะ โอ้โหแม่งออกยากนะออกยากอยู่นะ ผมว่าก็น่าจะต่ำก็จะต้องมีสักสี่ห้าพันเพชรอะเพื่อที่ว่าแบบเอาชัวร์ๆอะไรประมาณนี้อะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอบวกไม่ออกเลยเหรอครับพี่ <laughs> จะล็อกอะไรขนาดนั้นวะ แต่ก็คือคือสวยดีนะจี้ผมว่าสวยดีนะครับก็หายากอะไรประมาณนี้หาไว้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเออมันเป็นแบบจี้ฮาโลวีนไง เออ หาไว้ก็สวยดีนะแปลกตาดีเอาไว้ใช้อะเท่ดี นะครับ อืมรองเท้าก็สวยเพนบอร์ดก็สวยไอ้แปนไอ้นี่ตึกลอยฟ้าก็โอเคถือว่าได้อยู่ก็สวยอยู่เป็นสีม่วงๆ แม่งอะไรของมึงวะเนี่ยมึงไม่ออกเลยเหรอเพื่อน A บวกอ่ะเฮ้ย A บวกมา A บวก A บวกไอสัตว์แม่ง A บวกไม่ออกเลย โอ้โหเฮ้ยเรามีเพชรเท่าไหร่ เจ็ดพันเจ็ดพันเก้าอ๋อน่าจะเจ็ดพันแปดอ่ะผมมีเพชรเจ็ดพันแปดมั้ง เออเออจำได้ละน่าจะเจ็ดพันแปดอ่ะแรกๆทำไมมึงออกดีจังวะ <laughs> ทำไมหลังๆมามึง มึงไปเลยอ่ะ A บวกอ่ะ <laughs> อะไรกันเนี่ยอย่าทำร้ายกันเลยเออ A บวกมาหนึ่งโอเค มันต้องมาแล้วล่ะเพื่อน มันต้องเริ่มมาแล้ว โหแม่งมาแต่ A ขอ A บวกหน่อยครับ ขอ A บวกหน่อยเออ โอเค A บวก A บวกขาดเดียวเนี่ยได้เพนบอร์ดแล้วเนี่ย เอาเพนบอร์ดก็ได้วะไม่เอารองเท้าโล่วะ ก็ผมว่าถ้าถ้าเอาครบใครที่ยังไม่มีทั้งสามจี้นี้จะเอาครบผมว่ามีสักหมื่นสองหมื่นสามก็ อาจจะครบนะอาจจะได้ครบนะ คิดว่านะครับแล้วคุณไม่ต้องเสียตังค์แปดสิบเก้าด้วยผมว่า คุ้มนะ แล้วมันเลือกได้ด้วยไงหรือหรือเอาเลือกเอาสองอันสามอันอย่างเงี้ยก็ได้นะอีเวนต์แบบนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะแล้วเลือกได้ด้วยไงว่าคุณจะเอาอันไหนคุณจะเอาเพนบอร์ดไหมเอารองเท้าโล่ไหมเอาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าก็ดีอยู่ นะครับ อืม แต่ว่าทุก ไอ ดี ผมน่าจะมีครบหมดแล้วไง ไอ ดี รองกับ ไอ ดี หลักผมมีครบหมดแล้วนะครับแล้วออฟมันก็ค่อนข้างจะลงตัวแล้วแหละผมก็เลยว่าอ่ะไม่ทำดีกว่าอะไรประมาณนี้ไง นะครับอืมจริงๆใครจะทำไว้ก็ได้อะสีมันก็สวยนั่นแหละไง แม่ง A บวกมึงหายไปไหนวะเพื่อนขาดอันเดียวเองอะ <laughs> เฮ้ย A บวก A บวก ขอ A บวกหน่อย โอ้โห A บวก จบละ A บวกไม่ออกเลย ไปหา A บวกต่อ ขอ A บวกหน่อยเพื่อน เร็ว ขาดอีกอันเดียวจะได้ paint board แล้วเนี่ย A บวก โอเคนะครับ <laughs> ได้แล้วมั้ง paint board อ่ะ อ่ะ เรา เราจะเป็นตัวนี้นะครับผม เราจะ paint board แต่ว่าถ้าตัวนี้มันใช้น้อยนะ ไอ้พวกไอ้เนี่ย อืม มัน มันใช้ A บวกแค่สองอันเองอ่ะ แล้วก็อ๋อมาแลกแสงด้วยเนี่ย ใครอยากได้แต่ว่าพวกผมว่าพวกนี้มันไม่ค่อยน่าใช้อยู่แล้วหมวกเกี้ยวกับสปริงไดโนอ่ะนะครับ สามอันบนมันน่าใช้มากกว่าตึกลอยฟ้ารองเท้าโล่อย่างเงี้ยนะครับ paint board อย่างเงี้ย อืม คือน่าใช้มากกว่า อ่ะ เราก็จะเลือกเป็นตัวหุ่นยนต์ดีกว่านะครับ ผมจะเอา paint board นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ได้ paint board มาที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเสียตังค์แปดสิบเก้าบาทด้วย เป็นยังไงเรานะครับ อีเวนต์แบบนี้ถือว่าดีนะ <laughs> ถือว่าแบบ อ่ะ คนไม่มีเงินเติมอย่างเงี้ย แล้วก็คือจี้ก็โอเคสวยดีนะครับ ของจี้วันฮอลโลวีนนะครับ ก็เหมือนเป็นแบบจี้พวกลิมิตง limited อะไรประมาณนี้แบบ คือคุณจะหาแบบอาสีแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม บางคนก็เขาอาจจะทำไว้อะไรประมาณนี้นะครับ อืม โอเคนะครับ หลักๆที่โดนไปก็น่าจะโดนไปประมาณ สี่พัน ไม่ใช่ดิ เจ็ดพัน เอ้ย ห้าพันดิ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย มั้ง ประมาณนั้นน่ะ ได้ paint board นะ ได้ ห้าพันห้าร้อย ถ้าจะเอารองเท้า ผมว่าแม่ง หมื่นสอง ไม่น่าจะหมดแล้วอ่ะ อยู่ที่ อยู่ที่ดวงละ อันนี้ อยู่ที่ดวงละ จริง นะครับ น่าจะอยู่ที่ดวงละ แต่มันก็คือน่าหาไว้แหละ มันไม่ต้องเติม แปดเก้า ไง นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ พบใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปละครับ